คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องมลทกาญพารวยนะคะ ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้นะคะ แอดกะ เดินทางนะคะ มา หาตัวเลขเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะ ก็ได้ตามทีมงานมานะคะ เพิ่นว่าภูมินี่เนาะค่ะเพิ่นว่าเป็นภูมิ วัดเก่านะคะถาดเก่าเนาะค่ะ แอดก็เลยได้ตามมาน้ำเพิ่นนะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งนำกันเนาะค่ะ ว่า วันที่1 กันยายนที่จะถึงนี้เพิ่นจะให้ตัวเลขตัวใดนะคะ นี่ค่ะ เพิ่นว่า เพิ่นเคยได้โชคเนาะค่ะได้โชคนะคะ โอ้ ค่ะท่านผู้ชมมันเป็นสถานที่เก่าแก่เนาะค่ะชมนี่น่าจะเป็นหิน โบราณเนาะค่ะ นี่นะคะเพิ่น พามานะคะแอดก็ได้ตามมาเนาะค่ะ
เบิ่งไปพร้อมๆกันเนาะครับว่าเพิ่นผู้ใดผู้ใดแน่ เสียง แซวแซวอยู่ <laughs> เอาความอยู่ไกลๆมันได้ไหม
บกล้ามาหน่อยช่องนะคะ
บ่กล้ามาหน่อยย่าน
ต้องเอิ่นหมู่มาหลายๆ
ต้นไม้ต้นนี้แม่ต้นใหญ่แท้นี่แหม
เพิ่นว่าเป็นอีหยังก่อนนี่ค่ะพ่อไหว
เห็นบ่ เพิ่นว่าคงสิเป็น เจดีย์เก่า คงสิหรือว่าสิเป็น มัน เป็นลักษณะหินศิลาแลง
ตะเบิงหินศิลาแลงเนาะ
หินศิลาแลงหินเก่าหินแก่นี่จักสิมันยุคใดว่าแต่
แม่
หม้องนี้ก็ ต้องถามผู้รู้นะต้องสืบถามเขาคงจะถามผู้รู้มากกว่าเฮาสิเว้าไปโดยลอยๆก็บ่ได้เนาะ
ค่ะ อันนี้ เพราะว่าเฮาบ่รู้ที่มาเนาะค่ะ
เฮาบ่รู้ที่มา
แต่เฮามานี่เฮามาได้จังไดเพิ่น คือได้มานี่ค่ะผู้ใดพามาค่ะ
พ่อทองใสเพิ่นพามา พอไหวก็บ่ฮู้เด้อพอไหวก็บ่ฮู้
ไทบ้านนี่เพิ่นมีโชคแม่นบ่ค่ะ
ก็สิแม่นซั่นล่ะเพิ่นได้ยินว่าเพิ่นมาเอาอยู่นี่เพิ่นได้โชคตลอดเลยบ่เคยขาดเลย
แต่เบิ่งถ้วยเบิ่งแก้วอีหยังนี่น่าสิเพิ่นเอามาไหว้เนาะค่ะเนาะ
เพิ่นจะมาไหว้เพิ่นจะมาไหว้แต่ว่าของเก่าของแก่นี่คือ หลักฐานก็คือเป็นหินศิลาแลงของเพิ่น ศิลาแลงเอา
เดี๋ยวเฮาค่อยมา
ค่อยไปถามประวัติเพิ่นอีกทีนึง
ถ้าฟังประวัติเพิ่นเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคิดว่าต้องเป็น หลายพันปีดอกนี่เนาะค่ะ
ตั้งแต่ช่วง
สถานที่แห่งนี้นี่เพิ่นว่าเป็นอีหยังค่ะ
โบสถ์เก่าสิมเก่านะคนโบราณห้องสิม
สิมคนโบราณเอิ้นสิม
โบสถ์เก่าสิมเก่าสิครับ
โบสถ์เก่าครับ เดี๋ยวถ่ายเจ้าของหน้าเพิ่นมาจุดธูป
เขามาถูกกันหลาย
บอกแล้ว
แม่โอ้ต้องอาศัยเจ้าของ
อนุญาตแล้วแม่นบ่ค่ะ
มากี่รอบแล้วครับ
3 4อนุญาต
อาศัยเจ้าของพื้นที่
มาจุดธูปให้
ตรงนี้มันเป็นหยังอาจารย์น้องสายครับ
เพิ่นก็ว่าเป็นโบสถ์เก่าเหรอครับ
โอ้เป็นโบสถ์เก่าครับโบสถ์คือสิมนี่แหละเนาะ
สิมเก่าโบสถ์เก่า
เก่าแม่ก็คือ
มีหลายยุคครับรุ่นนั้นต่างหาก
แต่ปีใหม่ปีใหม่ก็ถือ3 0
กินได้ได้ยังกิน
เออ2 5ให้
ขออนุญาตเด้อเจ้าที่เจ้า
ขออนุญาตบาทคำด้วย
ล้านร้อยฟังล้านร้อยนั่นน่ะ
ลูกหลานมาใหม่มา
เจ้าที่เจ้าทาน อย่าตื่นอย่าท่วงเด้อค่ะมาหลายคน
ขอโชคค่ะมาขอโชค
มาขอโชคขอลาภจากผู้นี่แหละจากสถานที่ ขอให้ เจ้าที่นี่ประทานโชคลาภให้ลูกหลาน3 ตัว 5 ตัวเด้อค่ะ
เห็นตัวเลขแล้วพี่น้อง
เอาเห็นตัวเลขแล้วสิ เอาก็ตาดีแท้
สอตาดีเห็นตัวเลขแล้วค่ะ
เอ้ามือนึงมา มาตอนเขาเห็นเลยเป๊ะแบบนี้เนี่ยดอกอันนี้มัน ดอกนี่ก็
ที่ส่วนบุคคล
ต้นไม้ต้นนี้คนใดในใบมัน แม่ช่วงปีใหม่ เลขมึงกึ่งคือกันเป็นทั้งบนทั้งล่างไม่หมด
ดอกไม้นี่แหละครับ
เนี่ยตัวขาวๆครับ
มันตะกี้ใบใหญ่เนาะ อันนี้มันงามมันจะมี งาม
เด้นี่เบิ่งนี่46 46 46 มัน
FC เห็นบ่ครับ FC บ่เห็นบ่ครับเดี๋ยวสิเบิ่งใหม่
มีหมอทำมานั่งเอาเลขนะ มีหมอทำมานั่งเอาเลขโอ้เป็นเศษ
นี่ครับนี่ครับ
เด้อค่ะ
ครับนี่หก
อ๋อแม่นอีหลีค่ะ
อันนี้สองตัวเงครับนี่
โอ้ยอีหลีค่ะ
แมน
แมนบ่ครับ
เห็นครับเห็นครับ
แม่น
คันบ่บังตัวนี้ก็สิเป็นศูนย์ก็ได้เด้อนี่
620
620ในวานแมนอยู่นี่
อืม
แมนวานแมนค่ะกับตัวใหญ่ป่านนี้ พอสอยบ่เห็นตัวน้อยเด้อคันสิเบิ่งคันกันนี่
เพราะว่าตัวใหญ่เนาะค่ะ
นี่หาเด้อตรงเทิงนี่หา นี่หาแม่นบ่นี่ นี่หนึ่งหานี่หา
ทั้งสามตัวทั้งสองตัวบ่ค่ะพ่อไหว
สองตัวอันข้างล่างนี่อาจจะเป็นสามตัวก็ได้เพราะว่าตัวนี้บ่ชัดเจนแต่ว่าหกนี่ใหญ่
62ชัดเจนเนาะค่ะ
สองใหญ่เลยครับบ่ธรรมดา
62กับ15บ่พ่อ
15นี่15อยู่เทิงนี่
6 2เอ้าชัดชัดดี
ชัดแม่นบ่
แม่นค่ะแม่นค่ะ
สอง กินได้กล้องไป
นี่เอาตาไปตามัน
เดี๋ยวแต่เด้อครับท่านผู้ชมดูเอาว่าเป็นหยัง
แต่ว่าที่พ่อไหวเขียนให้เบิ่ง62ชัดแต่
62
อยู่จุดใดพ่อไหว
62กับ15หรือ25ก็ได้
นี่6ก็นี่ตกใหญ่ๆนี่
เอาเขียนตาม
นี่6อันนี้2ตัวใหญ่
โอ้แม่นดี
โอ้
ใหญ่ได้พอไหวบ่เห็นตัวน้อย
บักไงบักไงเอา
ตัวน้อยเห็นตัวนี้15
นี่เป็นตัวใด
นี่
15
5นี่เห็นบ่นี่
โอ้
แม่นบ่
แม่นค่ะแม่นค่ะ
เอาเขียนนะเอา
เขียนนะเอา
ท่านผู้ชม62กับ15เนาะ
ช่องรอด
ตามนี้ละไป
เจ้าของที่เพิ่นมา
ให้แล้วเพิ่นให้ก่อนเลย
เพิ่นให้ก่อนเฮาจับไปก่อนเลยจับไปเลยครับตัวนี้
ซอง
ลอตเตอรี่ดึงไว้เลยครับ
โอ้ลอตเตอรี่นะ
ลอตเตอรี่ไปเลยยางละใบสองใบ
ไว้ห้าน้อยไว้น้ำก็ดี
แม่นอยู่อาจจะสวยๆอาจจะเป็นห้าน้อยก็ได้
บ่แน่เดี๋ยวบ่แน่
เปล่าเด้อครับ
เดี๋ยวผมมาอยู่ทางด้านนั้นผูกมาอยู่
เสื้อขาวค่ะ
เก่าเนาะค่ะสมัยตะเกียหลายนะคะ
จะมีวัดเก่าหลายอยู่ฟังทางนั้นนั่นก็มีแล้วก็ฟังทางนั้นนั่นก็มีฟังทางนั้น
เก่าเนาะค่ะ
เป็นโบสถ์ครับใครเห็น
เอ้ามาแตะไซเนาะบัดนี้ฮะอ๋อไปค่ะพาไปเบิ่งนะโอ้ยก็เห็นความหัวมากกับเมืองเก่าเมืองนี่ก็เตือนเนาะค่ะ <laughs> ไปเจจินดาเราสิพาไปเบิ่งค่ะ เจจินดาเจ้ามีความรู้สึกจังไดมาพอสถานที่แห่งนี้ค่ะ
แมนคัก
เนาะเพราะว่า
เป็นแบบว่าพี่น้องมันเป็นแบบว่าคุ้มเบิดเนาะผู้ใดแนมมากก็สิว่ามันเป็นดอนธรรมดาค่ะพี่น้องบ่ฮู้ค่ะมาฮอดแล้วมันเป็นของเก่าโบราณเบิดเลยพี่น้อง
แต่เจจินดารู้สึกจังไดค่ะมาเห็น
สัมผัสได้ว่ามันแมนอยู่ในนี่เพิ่นอยู่ในนี่อยู่ในนี่ล่ะค่ะ
เด็กอยู่
มื้อนี้
เพราะว่าเข้าเหลียวมาบ่รู้เด้เนาะค่ะเนาะ
บ่คนเหลียวมาแต่ทั้งในทั้งนอกถนนนี่คิดว่าไปเป็นป่าไผ่ธรรมดา
ค่ะ
พอเขามาเลิกๆแล้วโอ้โหมันแมนเพิ่นอยู่ในนี่
ค่ะ
ของเก่าโบราณแม้แต่ไหเงินไหทองโบราณเฮาก็สิเห็นน้ำกันมื้อนี้พี่น้อง
ค่ะ
จ้า
ไปเจจินดาเราสิพาไปเบิ่ง
เจ๊สิพูดบ่ครับ
ฮะ
เจ๊สิพูดให้เบิ่งบ่
อันนี้มันมี
เจ้าสิพาไปยัง
ไปครับไปเบิ่งแล้ว
สิพาไปซ่องตัวเลขบ่
เพิ่นมาโซ่กันอยู่ในไห
อ๋อ
เลยสิเข้าไปเบิ่ง
อ๋อไปค่ะ
ไป
ชูมาเบิ่งนี่ชูอยู่ในไหนี่ว่าซั่น
โชคอยู่ในไหบ่
ตามมาครับพี่น้องเจ๊จินดามีเส้นนะครับคุณเป็นเลขเลยครับ
อยู่ในไหว่าซั่น
โชคในไหนี่ละ
นั่นค่ะ
ไหครับเป็นตัวใดไหน่ะ
ไปค่ะเจ๊
ไปเลยเจ๊เบิ่ง
พ่อไว้เห็นหยังค่ะพ่อไว้
พ่อไว้เห็น62ครับ
เห็นอยู่ไสจ้ะ
เด้อ
พ่อไหวผับเป่า62ไว้แต่เขามาหอด
หกตัวใหญ่นี่ครับหก
เอา
อันนี้สอง
โอ้ยหกจะศักดิ์สิทธิ์แต่
ตัวใหญ่ เลขตัวนี้
เอาก่อน
สีม่วงขาด
เดี๋ยวไปว่า เจ้าสิจบบ่ สิรูปไม่สิจบ
นี่หก
ต้องรูปเอา
ครับหก
นั่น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 เห็นบ่เอ้า
อันนี้เลขสอง
ขึ้นที่หลีอ่ะ
ตาเห็น
นั่น ชัดเจน
นี่ละค่ะ
ไปตามมัน
ครับที่ให้พี่น้องได้เห็นน้ำนะครับ
อันนี้เลขหกนะครับนี่
ผู้ขาว่าเห็นเห็นแต่เก่าพี่หมอน
อันนี้เลขสองนี่ครับ
เจ้าเห็นแต่เก่าบ่
ถ่ายไปเลยฮะก็ไปเคลียร์
ไทยอ่ะเนาะ
เออถ่ายเลย
เป็นว่ามันมี
จักแล้วล่ะ
มันอยู่ในไหมันอยู่ในไห
เบิ่งคล้ายๆเลขหาเด้
รูปอีก
มันบอกเจ๊จินดาบ่ค่ะ
มันลงมา
แม่น
ว่ามันอยู่ในไห
มันอยู่ในไห
รูปพระคักมันสิขึ้นอยู่นั่นขึ้นแล้วนั่นน่ะขึ้นแล้วขึ้นแล้วรูปอีกเก้รูปอีกขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วนั่นนั่นนั่น
คำเด้อ
นั่นนั่นนั่น
ขึ้นแล้วบัด
เอ้าอีหลีอ่ะ
คือชัดแท้บัดนี้
ชัดเลยบัดนี้
นี่เนาะค่ะ
โอ้
นี่เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อค่ะเด้อเพิ่นว่าอยู่ในไหเพิ่นว่าให้รูปมองนี่
เออ
เอ้ย
ขึ้นขึ้นขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
นี่นะคะ
เห็น62มุมนั้นเห็น
เจ๊จินดาเห็นเป็นตัวใดค่ะ
เอาวิเคราะห์ออกมาเลยน่ะ
นี่ก็เอานี่ นี่นี่นี่
นั่นนั่น
ตัวใดครับ
นี่เด้อนี่เด้อนี่
สี่
เออเก้า
เก้า
นี่
เจ๊จินดาคอยคือเห็นเลข3คนเลี้ยวไป
เออแต่เจ้า
นี่นี่นี่
เลี้ยวทาง
สิว่าตีใส่เลขเจ้าของกับบ่แม่นค่ะเห็น
แม่นอันนี้คันที่ตีเป็นสามก็ได้
49แม่นอยู่
โทรศัพท์ออก
อีหลีบ่
ค่ะ
49นี่ค่ะสี่หรือก็เก้านี่ค่ะ
เออคันสิเอาตัวนี้นี่คันสิเอาตัวนี้คือสามก็ได้นี่
ค่ะ
คันนี้ก็สี่นี่ก็เก้า
ตัวใหญ่ๆบ่มีบ่ค่ะ
ก็แล้วแต่ของเฮา
ที่แปดบักใหญ่เลย
มาเป็นตัวใดค่ะ
เอานอนเอาโศกเอาซับ
เออเอาเลย
ครับ ตัวนั้นเป็นเก้าตัวนี้เป็นห้าครับ
มันก็สิอยู่ในวงนี่ล่ะ
เก้านั่น
495
โอ้
คันสิเอาตั้งแต่นี่ก็แม่น
นอนลงจังซี่พี่น้องเห็น495
โอ้
แม่สมาถือของผู้ขาเถอะอีพ่อเอ้ย
แม่ ดิ
เออเอาเลยเอาเลย
เอากันดิ
เอาบางทีนี่495นอนใส่นอนแน่อีพ่อเอ้ยปวดไปลูกหลานเด้อ
แมนแมนแมนอยู่
แมน
แมนแมน
แมนงามงามหลายงามเพิ่นพูดแล้วนั่น
95
มันเป็นตัวน้อยๆเนาะ
เออ
มันบ่ใหญ่
ซี่นั่นน้อยๆนะ
ชัดเจนเลย
แต่ว่าก็งาม
ครับ
นอนเอาทรัพย์เอาสินมื้อนี้ให้เงินให้ทองกับพ่อขึ้นมาลูกหลานมา
เวลาเพิ่นเบิ่งเพิ่นเบิ่งจังซี่เนาะ
นอนใส่รถแล้วนี่ก็เห็นนี่เห็นบ่นี่
โอ้ยเอาดีน่ะป้าดคือชัด
เออ
495เลยเนาะ
แม่น
แม่น
สี่งามเก้าก็งาม
แม่นแม่นเห็นแล้วเห็น
ตัวร่องลงมาก็หา
เอา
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 น้องเอ้ย
อันนี้อยู่ไหนนะครับ
เด้อผู้เด้อผู้เด้อ
เห็นหน้าเอา
จนได้มานอนใส่
495
นั่งอยู่บักไก่เพิ่นน่ะมาเบิ่งเอาแต่แม่อยู่ในไหน่ะเพิ่นว่า
ซองเอาเลยครับพี่น้องซองเลยนะครับ
ได้ยินคำว่า495เด้อครับเด้อ
495ครับ
น้ำเต็มบ่รออยู่
อยากถ่ายเดียวติ
อยากถ่ายได้อีพ่อเอ้ย
อยากถ่ายให้เห็น
ใช่น้ำบ่เจ
มันว่า495
น้ำเต็มพอลอยอยู่บ่ได้ซับหลายเด้อ
บอกว่าเจ๊จินดาอย่าบังว่าซั่น
โอ้ยค่ะ
โอ้
ขอโทษค่ะนอนค่ะ
ตัวนั้นเป็น495เนาะ
นี่แหละครับนั่นเห็น
นี่ละค่ะนี่ละค่ะเด้อค่ะเด้อ
บ่ครับ
ผู้ขานอนลงจังซี่นี่
เห็นเก้ากับหาแล้ว
โอ้นั่นเป็น4ครับ
4 9 5
แม่นอีหลีครับแม่นอีหลีเห็น4ตัวใหญ่ครับชัด
แม่นอีหลีแม่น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 
FC เห็นบ่ครับ
เป็น
โอ้ยบุญวาสนาเลย
บุญวาสนา
เด้อลูกหลานสิกลับมาหาอีกเด้อ
FC ว่าเห็นเก้าเก้า
มีแนวติดไม้ติดมือมาให้ปู่อยู่ดอกให้หมดลูกหมดหลาน
โอ้ยนอนลงจังซี่น่ะ มันเป็นนี่นอนใครเป็นซี่นี่เห็นบ่
โอ้บันเห็น
ตัวไหนค่ะ
ที่เจจินดาเห็นนะคะ
FC เพิ่นเห็นเพิ่นว่าเป็นเน้น
อยู่หมองไหนอยู่หมองไหน
ที่เจจินดาเห็นนะคะ
เจ้าเห็นอยู่ไสคอยเห็น
เห็นบ่พี่น้องนั่น
เออถอยลงมาอีก85นั่นละ85นั่นน่ะ
นี่บ่
โอ้นั่นตัวใหญ่
ตัวนี้ไง
8505นั่น
บ่มักตัวนั้น
แม่
แล้วแต่เพิ่น
ข่อยเป็น05ข่อยก็เห็น
085นั่นมันคือ0 005นี่แหละครับ
แต่ละคน
05
เฮ้ยเห็นบ่คือกัน
มันมีหลายตัวครับ
แต่ว่า FC เห็นบ่ครับพอไหวบ่เห็นนะครับ
เห็นเป็น 05คือกัน
พี่น้องอยู่บ้านเห็น
FC เบิ่งเอาครับ
เจ๊จินดาเพิ่นเห็นสี่เห็นเก้าเห็นห้า
ชมเห็นตัวใดกะพิจารณา
จะนอนเบิ่ง
พิจารณาเอารถอ้าวปู่เพิ่น
นอนเบิ่งเลย
เอาละครับจังไดมันเป็นกูเก่า
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเพิ่นอาจารย์ก็หลายหลายแสดงว่าเพิ่นให้โชคให้ลาภหลาย
เฮาก็บ่ได้เอากันเข้ามาคำ
แม่น
บ่รู้บ่ได้มาบ่รู้
เลขให้
บ่รู้เนาะอีพ่อเนาะ
ได้โชคได้ลาภก็ค่อยมาไหม
ท่านผู้ชมดูเอา
กันลูกหลานนั่นก็สิมาใหม่ก็สิมีคำหมากคำพูดก็ขอพากันมาด่วน
เด้อปู่เด้อ
กับเก้าเด้อพี่น้องอยู่
ๆมีร้อนมาเพิ่งเย็น
ให้นี่บ่เห็นเห็นบ่ครับ FC คันเห็นกับคอมเมนต์มานะครับ
ป้าหกเท่าไรกับมุนก็มาพี่น้อง
95ครับ
เพื่ออยากสอบให้ผ่าน
เส้นเด้อครับเป็นบวกหวยถูก
จนได้นอนใส่
ค่ะ
น้ำไม่ไผ่ก่อใส่ก่อเหนือจนผมผู้เบิดละพี่น้องจนได้เอาผ้ามัดไว้